สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกข้าวอีสานค่ะ พร้อมวิธีมัดเป็นข้อๆง่ายๆสีสวยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำไส้กรอกอีสานหรือว่าไส้กรอกข้าวนะคะ ถ้าเกิดไส้กรอกข้าวก็จะใส่ข้าวเยอะหน่อยค่ะ แต่ก็ปรับได้ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบข้าวมากข้าวน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ ส่วนผสมหลักเลยก็จะมีหมูบดค่ะ หมูบดติดมันเยอะหน่อยนะคะ จะได้นุ่ม แต่ถ้าเกิด เราเอาหมูบดแบบมันน้อยก็อร่อยดีเหมือนกันค่ะ แต่จะออกแข็งหน่อยนะคะ ถ้าเกิดใส่ติดมันเยอะหน่อยจะนุ่มจะอร่อยค่ะ ก็จะมีข้าวสวยค่ะ ข้าวสวยนึ่งสุกพักให้เย็นก่อนนะคะ กระเทียมจีนหรือกระเทียมไทยก็ได้ โขลกพอหยาบๆค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว รสดี พริกไทย น้ำตาลทราย เกลือป่น ผงชูรสตามชอบไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ หมูบดนะคะ หมูบดของเราค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่กระเทียมเยอะๆก็หอมอร่อยดีค่ะ แต่ใครชอบกลิ่นกระเทียมอ่อนๆก็ลดปริมาณได้นะคะ ปรุงรสด้วยรสดีค่ะ เกลือค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยค่ะ ผงชูรสค่ะ ขยำให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีก็ใส่ข้าวสวยลงไปค่ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันดีเลยนะคะ ขยำให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นก็เตรียมไส้ค่ะ ไส้หมักเกลือนำไปล้างน้ำทำความสะอาดออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะคะ เปิดน้ำใส่แล้วก็ล้างทั้งข้างนอกข้างในให้เกลี้ยงเลยค่ะ เตรียมกรวย ทำไส้กรอกค่ะ มีขายตามตลาดทั่วไปนะคะ คลี่ไส้ออกแล้วก็ ยัดใส่เข้าไปในกรวยเนี่ยค่ะ เบามือนะคะ เดี๋ยวจะขาดได้เพราะว่าไส้มีความบางมากๆค่ะ ไส้ก็มีขายตามร้านขายหมูตามตลาดทั่วไปนะคะ ร้านใหญ่ๆหน่อยลองถามดูค่ะ ถามแม่ค้าดูค่ะ แต่ถ้าเกิดตามตลาดทั่วไปไม่มีขายก็ห้างแมคโครมีขายนะคะ ลองถามพนักงานดูค่ะ ยัดเข้าไป ยัดเตรียมไว้ก่อนนะคะ ยัดเตรียมไว้ สัก เยอะๆหน่อยค่ะ จะได้ไม่หลุดเวลาเรายัดตัวไส้กรอกของเรานะคะ พอได้พอประมาณแล้วก็ นำส่วนผสม ที่เรา หมักไว้ยัดใส่ลงไปค่ะ ใช้นิ้วโป้งยัดใส่ลงไปหมูก็จะออกมา ข้างล่างเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดใครไม่มีกรวยทำไส้กรอกแบบนี้ก็ใช้ขวดน้ำได้นะคะ ขวดน้ำตัดเอาก็ได้ค่ะ ใช้นิ้วยัดใส่ลงไปก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ หรือใครจะหาตัวช่วยหาอะไรก็ได้มาดันเอาก็ได้นะคะ มาช่วยยัดก็ได้ค่ะ มือยัดลงไปค่ะ พอยัดแล้ว ก็ ใช้มือค่อยๆบีบค่อยๆดันลงไปค่ะ พอเรายัดไส้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เยอะอยู่นะคะ ยัดไส้ก็เหลือส่วนปลายไว้ด้วยค่ะ เพราะเวลาเรามัดเป็นข้อๆ ไส้กรอกจะจะดันดันดันมาเรื่อยนะคะ เหลือเผื่อไว้ด้วยค่ะ ตรงนี้หัว มัดไส้ไว้ เราจะใช้เชือกฟางนะคะ สีอะไรก็ได้ค่ะ ข้อแรกเราจะมัดก่อนค่ะ มัดให้อยู่ดีก่อนนะคะ หนึ่งถึงสองรอบให้อยู่ดีก่อนค่ะ ข้อที่สอง จับม้วนมาค่ะ แล้วก็รัด ให้แน่นพอประมาณนะคะ มัดสองรอบค่ะ แล้วก็จับทำข้อต่อไปค่ะ ดันไปเรื่อยนะคะ เนี่ยค่ะ มัดให้อยู่ให้แน่นดีค่ะ สองรอบนะคะ แล้วก็จับทำข้อต่อไป แล้วแต่ใครจะทำข้อเล็กข้อใหญ่มากน้อยค่ะ นี่ก็จะได้ข้อๆแบบนี้ค่ะ หรือใครจะทำอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดจะทำเป็นข้อๆ ตัวแรกก็ใช้ไส้มัดเป็นปมไว้ค่ะ จากนั้นก็ทำเป็นข้อ เล็กใหญ่สั้นยาว แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ ก็ใช้เชือกฟาง มัดไว้ค่ะ มัดปมธรรมดาค่ะ ดึงให้แน่นดีเลยนะคะ สองรอบ ก็ใช้กรรไกรตัดออกค่ะ แล้วก็ข้อต่อไป เล็กใหญ่สั้นยาวมากน้อย แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ วิธีมัดง่ายๆสีสวย แบบเป็นข้อแล้วก็แบบเป็นตุ้มเล็กๆแบบนี้นะคะ พอเรามัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จิ้มเอาฟองอากาศออกให้หมดเลยค่ะ ให้ทั่วทุกอันเลยนะคะ เป็นการไล่อากาศค่ะ ไส้กรอกของเราจะได้สวยไม่เป็นฟองอากาศนะคะ จะได้เรียบเนียนสวยค่ะ จิ้มให้ทั่วทุกอันเลยค่ะ แต่อันเล็กจะไม่ค่อยเป็นค่ะ อันใหญ่นี่จะเป็นนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีฟองอากาศก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องจิ้มก็ได้ จากนั้นก็นำ ใส่ไม้แขวนเสื้อแบบนี้ค่ะ หรือว่าใครมีราวมีอะไรก็ได้ นำไปแขวนผึ่งลมไว้ไม่ต้องตากแดดนะคะ ผึ่งลมไว้ในร่มค่ะ ประมาณหนึ่งวันหนึ่งคืนให้เซ็ตตัวดี พอเซ็ตตัวดีแล้วก็นำมาวางไว้ในอุณหภูมิห้องปกติค่ะ หมักให้เปรี้ยวดีเลยนะคะ สองวันสามวันแล้วแต่ใครจะเอาเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็แล้วแต่ตามชอบนะคะ พอเปรี้ยวดีแล้วใครจะนำไปย่างไปทอดทานก็ตามสะดวกเลยค่ะ ไส้กรอกอีสานค่ะ วิธีมัดเป็นข้อง่ายๆสีสวยแบบนี้เลยนะคะ